สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เปิดคฤหาสน์หรูแซน เปิดคฤหาสน์หรูแซน หลังยื่นประกันตัว สอง แสน จากกรณีที่แซนวิสาพัฒน์ได้เข้ามอบตัวที่สภ.เมืองนนทบุรี หลังจากที่ออกถูกหมายจับ ในข้อหากระทำการโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ตามหมายจับของศาลจังหวัดนนทบุรี หมายเลข หนึ่งหกสองทับสองห้าหกห้า ล่าสุดหลังจากที่ได้มีการสอบสวนกว่า สาม ชั่วโมงแล้ว แซนได้เดินทางออกจากโรงพักเมืองนนท์แล้ว ทนายจ่อยื่นเงินประกัน สองแสน บาท ซึ่งแซนวิสาพัฒน์นั้นบ้านค่อนข้างที่จะมีฐานะพอสมควร มีบ้านระดับคฤหาสน์ใหญ่โตอยู่ฝั่งธนบุรี ซึ่งกองถ่ายละครมักจะไปใช้เป็นสถานที่ในการถ่ายทำค่อนข้างบ่อยมาก โดยเป็นที่รู้จักในหมู่บรรดาไฮโซ มีอาชีพที่เรียกว่าล่าม้า หรือรับซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อ Hermes ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ